แนวทางเกษตรธรรมชาติงดใช้สารเคมีกำลังเป็นที่สนใจของเกษตรกรและผู้บริโภคทั่วไป ไม่เพียงแต่ผักผลไม้เท่านั้น แม้กระทั่งการผลิตใบยาก็ต้องการใบยาที่ปลอดภัย ปราศจากสารตกค้าง ด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมและพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ทำให้จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายเป็นแหล่งปลูกยาสูบพันธุ์ดี อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้คำแนะนำและช่วยเหลือชาวไร่ในด้านการใช้สารชีวภาพเพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืช
เราต้องสาธิตซะก่อนฮะสาธิตซะก่อนว่าเราทำแล้วเกิดประโยชน์เมื่อเกิดประโยชน์แล้วเรานำชาวไร่มาฝึก เราฝึกเองนี่อาจจะ ชาวบ้านอาจจะไม่ยอมรับมากนัก ก็เลยเราก็พาเกษตรกรบางส่วนไปที่ศูนย์ที่แม่เหียนี่นะฮะให้เขาได้เรียนรู้ของจริงเสร็จแล้วเรากลับมา ให้เขาทำแล้วติดตาม อันแรกเราคือเราทำที่สถานีก่อนแล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ไปตามบ้านชาวไร่ เราติดตามทุกระยะ จนเกิดประโยชน์ชาวไร่ทำเองเห็นเองนะฮะ การใช้สารเคมีเราก็จะลดลงไปเอง
การปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำที่เดิมนานๆ ดินจะขาดธาตุอาหารและมีโรคพืชเรื้อรัง เจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้ชาวไร่ปลูกใบยาเพียง 6 เดือน สลับกับการปลูกข้าวหรือข้าวโพด ก่อนปลูกพืชควรบำรุงดินด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อราชนิดดี เพิ่มความแข็งแรงให้แก่ต้นพืช โดยใช้ภูไมซัลเฟตโรยแปลงในขั้นเตรียมดินปลูก ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านผลิตกันเอง และยังใช้แบคทีเรียกำจัดหนอน เรียกได้ว่ามีวิธีรับมือกับโรคแมลงทุกชนิด นอกจากการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ยังส่งเสริมให้เกษตรกร พึ่งพาตนเองโดยการปลูกพืชผักที่กินใช้อยู่เป็นประจำ บริเวณพื้นที่ว่างข้างๆแปลงปลูก เป็นการผสมผสานแนวคิดเกษตรปลอดสาร และเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากันได้อย่างลงตัว ใบยาคุณภาพดีจะต้องเก็บขณะที่สุกเป็นสีเขียวออกเหลือง นำมาผ่านกระบวนการบ่มไอร้อนภายในโรงบ่ม ที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเหมาะสมเป็นเวลาถึง 5 วัน ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานจำนวนมาก ผู้บ่มบางรายจึงเปลี่ยนไปใช้โรงบ่มแบบประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แม้การผลิตใบยาจะเป็นงานที่ต้องเอาใจใส่ดูแลรักษามาก แต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า เพราะมีการประกันราคาและมีผู้รับซื้อแน่นอน หลายๆ ครอบครัวผลิตใบยามาตั้งแต่รุ่นพ่อ รุ่นปู่ ผู้คนที่นี่จึงคุ้นเคยกับใบยา และยอมรับว่าใบยาเหล่านี้ทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เมื่อรัฐบาลห่วงใยสุขภาพประชาชน มีการรณรงค์ลดการสูบบุหรี่อย่างจริงจัง จึงส่งผลกระทบต่อจำนวนโควต้าการปลูกใบยาที่เริ่มลดลงในแต่ละปี สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตชาวไร่ยาสูบอย่างไร พวกเขาจะเตรียมตัวรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้หรือไม่ ขอเชิญติดตามในตอนหน้า